ให้มันเห็นข้างบนไหม ฮัลโหลสวัสดีครับ
Hello สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
Stadium One ครับ
มาทำอะไร
เป็นทริป unplanned นะ
โอเคพอ
ตอนแรกจะไปอีกที่หนึ่ง
แต่
แต่รถติดมาก
ให้ดู
เฮ้ยมันยังไม่หยุด เข้ามาในร้านแล้วนะครับนี่ยังไม่ทันสั่งก็มีเครื่องเคียงมาให้แล้ว นะครับนี่ อู้
แบบไหนดีอ่ะ
อ่ะแบบไหนดีอยู่ หมูอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้ภรรยาหน่อยจะได้ชัด
มีหลายแบบอยู่ลองเปิดเมนูดูสิ ตรงนั้นอ่ะ มันมีแบบ four pork set two pork set platter set เอา อันนี้เป็นแบบเนื้อแบบไหนอะคะ
อันนี้จะเป็นส่วนสันคอค่ะแต่ว่าเป็นหมักซอสค่ะ
อ๋อ ปกติเราลองแต่อันเนี้ย เราเอาอันนี้มาลองก็ได้ งั้นเราขอลองเป็นเซตนี้นะคะ
เซตนี้ลูกค้าจะได้เป็นสามชั้นสันคอแล้วก็หมูหมักนะคะ
ค่ะ
มีชีสย่าง4ชิ้นเซตผักย่างแล้วก็หม้อซุปมาในเซตนะคะ
ค่ะ เท่านี้ก่อน แล้วก็น้ำเป็นอะไรดีคะ
มีน้ำอะไรบ้าง
ก็
หวานเป็นหวาน
โค้ก40 mineral water 30
โค้กเลย
โค้กสี่เอาโค้ก
โค้กซีโร่ก็ได้
สไปซ์หนึ่ง zero โค้ก zero หนึ่ง
ซีโร่หนึ่งสไปหนึ่งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
ดีมากเตรียมกินแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวรอเนื้อรอหมูมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกิน โอเค มาเสิร์ฟแล้วนะครับ ผู้สั่งมามีซีฟู้ดด้วยหรือว่า
ฮะ
เป็นเซตผักใช่ไหมโอเคเดี๋ยวให้เห็นพัฒนาภรรยาหน่อยนะ เขาจะทำมาให้ด้วยเนาะบริการ
การบริการแบบใหม่
ใช่ไหม
ตลอดเวลา
อ๋อ
แต่มันจะไม่ไหม้ใช่ไหมคะ
โอเค กินบ่อยไหมอยู่ มากินบ่อยป่ะ
มีกับเซฟรอบที่สาม
อืมที่สั่ง มาดู หมูเกาหลี ดูบรรยากาศรอบๆขณะนี้เวลา 5 โมงเย็นเริ่มมีคนมากินบ้างแล้ว นี่มาแล้ว ฟังเสียงฟังเสียง ครับ อ๋อเนื้อ pork belly spice โอเคครับภรรยาเริ่มทานแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ปล่อยพวกเราไปทานก่อนนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคกินแล้วนะครับ ซุปดอลซุปดอล โอเค เป็นไง อร่อยไหมรีวิวหน่อยสิ
อิ่มอร่อยชอบมาก
นี่ มันดีตรงราคาด้วยเนาะราคาเท่าไหร่นะอยู่ที่เรากินเมื่อกี้
วันนี้1,500
1,500ก็คนละ700
ใช่แต่ความดีงามของมันก็คือเขาทำให้เขาปิ้งให้หมดทุกอย่างเลยแล้วแบบว่ามันไม่เสียสักชิ้นเดียวปกติเราไปย่างเองมันจะเสียเยอะใช่ไหม
อืม อ่า
เออแล้วก็แบบเครื่องเคียงก็อร่อย
ไปเดินไปด้วยก็ได้เผื่อพูดไป
ใช่
อีกอย่างก็คือว่าเขาบริการดีเนาะอย่างที่ใหม่บอกว่า ไอคนพนักงานเขาก็แบบทำให้แล้วก็แบบนอกเหนือจากนั้นคือแบบ
สุภาพ
สุภาพมากคือเราเดินแบบไปตรงไหนเขาก็จะโค้งโค้งให้ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเดินเล่นย่อยดีกว่าไหม
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะไหนกลับกล้องให้ดูหน่อย
เรียกไม่ถูก
บรรทัดทอง
นี่เหรอถนนเนี่ยคือ Banthat Thong เหรอ
นี่ไง
เออว่ะใช่จริงๆด้วย
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูร้านต่างๆนะคะว่าแบบ ตอนเนี้ยมันยังไม่เย็นมาก6 โมง ว่ามันมีร้านอะไรเปิดบ้างก็คือเราก็จะเดิน ดูของกิน
เราจะเดินไปให้ถึงไอ้นี่เลยปะ
นะ
MRT สามย่านเลยปะ
ได้ได้ ได้แต่ก็เดินไกลอยู่นะ
โอ้คนจีนมาเที่ยว แต่ต้องบอกผมต้องใส่หน้ากากนะเพราะมันยังแบบค่อนข้างจะ unhealthy นิดนึง ยังแบบค่อนข้างจะมีฝุ่นเยอะอยู่ที่เมืองไทย โอเคเอาอยู่นำไปเลยแล้วกัน
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
จะได้ถ่ายตามกันไป
ต้องเปิดไมค์อยู่ปะ
มุมมันเสยได้ปะวะ
เปิดได้อยู่ก็
มุมน่าจะโอเคแล้วนะ
อยู่ควรจะใส่แบบสายไว้นะห้อยข้อมือไว้อะ
นี่ร้านอะไรเจสิ
เลสซี่ ยำผักอาเช
ถ้าเราอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
เราอิ่มแล้ว ไม่เรามา ดูอย่างอื่นไงเราหู
โอ้หอม หรือจะกัดไอ้ไม้ไว้แบบตรง ตัวอยู่ก็ได้นะแล้วแต่ถนัด
กลัวมันหลุดหาย ไม่หรอกเนาะ
แม่งดึงเว้ย ดึงเข้าไปเพราะว่าเสียงเทปน่าจะดังเดาว่า เสียงอยู่น่าจะเบา
อ๋อ
ไอ้นี่ไงอะไร ฟ้าห้ามฟ้าห้ามเชียงใหม่
อ๋อเหรอเออเออ
ที่เขาออก
ดูเรามาทำ challenge กันดีกว่าว่ามีร้านจาก ลูกพี่อยู่เท่าไหร่คะ
ลูกพี่จี
ลูกพี่จีนอันนี้ใช่ไหมเนี่ยโจ๊กจับเส้น
โจ๊กจับเส้นนี่น่าจะคนไทยปะ
ขอนแก่นขอนแก่น จอนแจ้น เออเค็มเค็มเอ
อะไรครับ
คนเดินมา
ห้ามชนคน
อะไรนะ
ห้ามเดินชนคนใช่ไหม
ไม่คือเขาจะไปไง
เออรู้
เราน่าจะกินซุปเดานิดเดียวนะยู
จะได้เดินมากินต่อนี่ข้าวมันไก่ประตูน้ำ
ไม่น่าเลย เออ น่ากินหลายอย่างเลยนะ
ยกสามย่านอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ แม่เขาชอบกินหรือเปล่า
ใช่ ปกติมันอยู่ในตลาดปะ
เออเราซื้อไปฝากแม่ไหม
แล้วแต่เลย
เออ ซื้อไปฝากแม่ดีกว่า
อ่ะได้งั้นนะซื้อ
หิ้วไหวปะเดี๋ยวดูก่อน เอา โจ๊กไข่เยี่ยวมา เนาะ
อืม ได้จ้ะ
สี่ถุงเนาะ กินพรุ่งของเราด้วยเนาะ
ได้ครับ
เออ
6375
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเดี๋ยวเหรอ
ซื้อโจ๊ก
ไหนลองพูดดีๆสิ
ซื้อโจ๊กค่ะ
โอเค
ทำไมมันไม่ได้ยินเหรอ
ไม่รู้ เห็นสัญญาณเสียงไม่ค่อยเข้าก็เลยลอง
อ๋อ ต้องก้มลงอย่างนี้ปะ
แล้วอยู่เห็นมีดอกไม้ด้วย
มีดอกไม้ค่ะเซฟให้ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านแล้วก็ได้แวะแล้วหนึ่งร้านนะคะก็คือร้านโจ๊กสามย่านนั่นเอง เดี๋ยวเราซื้อไปฝากพ่อแม่ แล้วก็ซื้อไปกินเองด้วย
รอก่อนรอ ลองโฟกัสหน้าดู ไม่ต่างเลยนะแม่ โอเค ไม่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออว่ะได้ นี่ test ระบบเอาอยู่พูดหน่อยเดี๋ยว test ระบบแท็กแน่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ช่วงต้นของถนน Banthat Thong นะคะ
แท็กแต่หน้าแค่คนเดียวเลย
ใช่ค่ะ แต่เสียงอยู่ที่นี่
ร้านมันเยอะเหมือนกันนะ
ร้านเยอะ เอ๊ะทำไมเขายังไม่ปิดถนนวะ แล้วเขาจะปิดตอนกลางคืนนะ
หลอกแบบไม่ให้รถเข้าหรอก
เออ หรือเปล่า
ไม่
เพราะไม่งั้นคนจะข้าม อ๋อ แต่มันไม่ต้องข้ามก็ได้นี่หว่าหมายถึงว่าก็แค่แบบ ขออภัยให้กับพิธีกรสุดเทพด้วยนะคะ พอดีแบบว่า
ตลกตลก
ตอบพูดจบไปแล้วในใจ ก็เลยไม่ได้พูดอีกนะคะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะ เขาเปิดงานเหรอ โอ้ นี่มาตอนแรกมากินตรงนี้
อะไร
อีเปียเป็นร้านยำ หรือมันยังไม่เย็นมากวะยู คนมันก็เลยยังไม่ค่อยเยอะหรือเปล่าวะ ตอนแรกจะมากิน ตอนแรกจะมาหาร้านของหวานกินแต่ได้แล้วของคาวสำหรับพรุ่งนี้
จะมีท้องเหลือสำหรับของหวานไหม
ไม่แน่ใจเลยว่ะ
แต่มองอีกมุมก็อาจจะไม่เจอ ผ่านเรื่องเกิด
<laughs> ก็
บรรยาย
เขาบอกว่าจริงๆแล้วหลายหลายคนมาก็บอกว่าได้ยินมาว่ามันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ย บางร้าน
ระวังลง YouTube ไปโดนด่านะ
ฮะ
ให้ด่าคนพูดเองนะ
โอ้ไม่มันก็เป็นแล้วแต่คน
อ๋อ
เออ
ฟังมาอีกทีนะฟังมาอีกที
เออฟังมาอีกที
อาจจะต้องไปกินร้านลับๆใช่ไหม่
ใช แต่ว่าร้านลับๆอย่างเงี้ยก็อร่อย แต่ไม่รู้ว่าลับทุกร้านหรือเปล่า
จุฬาลงกรณ์ซอย12
นี่ไงเห็นไหม ยูปิดก่อนดิ
อะไร
เนี่ยที่บอกเห็นปะพอมันเป็นร้านจีนเสร็จปุ๊บมันจะเป็นฟอนต์แบบ
คนยังไง
เฉยๆอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหมถ้าเกิดร้านไทยมันจะเป็นฟอนต์สวยๆแบบ
อ๋อเขาไม่เน้นฟอนต์ไง
เออใช่
เราจะข้ามไหมหรืออยากก่อน
เราจะข้ามแต่ว่าเรายังข้ามไม่ได้
แล้วเราเจอร้านจีนไปกี่ร้านแล้ว
หลายร้านแล้วอยู่ หลายร้านแล้วแต่เรายังไม่แวะไง อ่ะไปอยู่ เดินเร็ว
เดินฝั่งเดียวเลยนะ
ได้ค่ะ
เราจะเดินแค่ฝั่งเดียวเนาะ
เออ เพราะว่าเราขี้เกียจ
ไป ฝั่งนู้น เฮ้ยฝั่งนี้เริ่มแบบมีสีสัน ทำไมเรากะกล้องไม่ค่อยถูกเลยว่าแบบจะให้มันแบบ
มีสีสัน
อยู่ไม่ตกขอบ
ยูก็เสยขึ้นสิ ยูก็ปรับมุม
เนี่ยได้ครับ
ยูก็กดตรงนี้แล้วยูก็ เสยมันขึ้นก็ได้ ปูพ่นไฟ
ดูซ้ายขวาไปเรื่อยเปื่อยให้มัน เห็นว่ามีร้านอะไรบ้าง
อ๋อ
โอเคเดโก้
เอออยากกินก็แวะได้นะยู
อิ่มอยู่เลย
เอออิ่มก็อันนี้ไปก่อน
เข้าใจเซนได้ป่ะแบบ เราก็ไม่อยากจะจ้องก็อย่างงี้ไงก็อยากจะถ่ายเดินไปเรื่อยของเราใช่ไหม
ใช่
มันก็กะไม่ถูกไงว่ามันแบบ
เออ
อ่ะมันเป็นอะไรยังไงอยู่
โซนนี้เก๋เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่ามันมีอะไรป่ะ
เราพูดที่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน จุฬาซอย 14นะคะ
ไหนบ้างได้ นี่ไงหาบ
ใช่แต่เขามีร้านใหญ่ของเขาเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยแวะไปซื้อก็ได้หรือจะยังไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่ เพราะเราลดหวานอยู่นี่ตอนนี้
โอ้เหมือนเล่นอะไรคล้ายๆเยาวราชเลยนะเดินเงี้ย
ดูดีจัง เนี่ยในนั้นสวย จับคู่สีดี
ร้านเนี่ยเหรอ food court หมาชิวอ่ะ
ๆเออ
หมาชิวโรด
หมาชิวเฮ้ยภาษาจีนนี่หว่า
นี่ร้านจีนเหรอ
เอออะโอ้โอ้ที่รัก
เห็นแล้วเห็นแล้ว ก๋วยจั๊บ
อ๋อแต่มันสวยแค่
ถ่ายรูปก่อน ไปกันต่อ
ครับผม เหมือนข้างในจะเป็นแบบตลาดอะอยู่ของจุฬาไม่รู้ยูเคยมาเดินหรือเปล่า
อ่า คิดว่าเคยไหม
ไม่น่าจะเคย
สวนหลวงสแควร์
สวนหลวงสแควร์ ฮาโรย เอ้ยทำดีอะ
โอ้โหข้างหลังดูก็ได้
เออ
คนเยอะ
คนเยอะ
นี่ขนาดว่ายังไม่เย็นมากนะคนเยอะ
ใช่ดึกๆอาจจะเยอะกว่านี้อีก
ดูดิเต็มเลย
เออ
บ้านนี่คือไก่ พูดอะไรหน่อยดิ
ตรงหัน มีดีโภชนา
นี่คือร้านอาหารจีน ไม่ใช่
ตรงฮันมันภาษาเกาหลีอ่ะ
เราเดินไหนตรงไป
อ๋อ เออ แล้วเราก็ขวาออกไป
อ่า
เนาะ
อืม
เออ
เข้างั้นเลย
ดูว่าในนี้มีอะไร ก็เป็นร้านแบบ
เราดูสิ
อันเนี้ยอยู่
เออ
อุ๊ย
ขอยากูกินอีก
ร้านอันนี้ดีอะ สนใจไหม
วาลู
เออ Price and Frame สักหน่อยไหม เป็นแบบที่ระลึกวันวาเลนไทน์
ได้ครับ
อะ
แวะถ่ายรูปเอ้ยแวะวาดภาพก่อน
นี่นะคะเราก็มาอยู่แบบในโซนจุฬานะคะมันก็จะเป็นแบบ นักศึกษานิสิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอร้านนี้นะคะเป็นแบบวาดรูปนะคะ
อืม
แบบน่ารักมาก
ก็เลยสั่งไปแล้วเมื่อกี้ไงใช่ไหม
ใช่ก็เลยสั่งไป แล้วก็ ให้เขาวาดรูปเดี๋ยวอีก50 นาทีกลับมาเอา
โอ้
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปเดินเล่นเดินวนๆในนี้ก่อนว่าแบบมีอะไรบ้างนะคะ
ได้
ก็เป็นร้านแบบชิคๆไม่ได้เดินร้านอย่างนี้นานแล้วอยู่ แต่อยู่ก็ไม่ค่อยเดินใช่ไหมร้านอย่างเงี้ย
เดินได้อ่ะไป
เออ เดินได้
อ่ะอยู่ไปข้างหน้าเลย
โอเค
ไม่เห็น
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยยูมีแต่ของที่เราชอบทั้งนั้นเลย ใช่สไตล์ใหม่เลย อยากไปดูร้านนั้นนิดนึงได้ไหม อุ้ยขอโทษค่ะ
พี่โอ้对不起，sorry sorry。
It's okay ชนพี่จีนเขาต้วยผู้ฉี่แล้วด้วยนะ สวัสดีค่ะ เออร้อนมากเลยอ่ะ
อ๋อร้อนร้อน
มันแบบ อยากจะสวยแต่มันไม่ไหวแล้วอะ
โอเค
ทำไม
เป็นหมด
มาเลย แต่มันข้างหน้ามันเท่แต่ข้างหลัง ก็แนะนำนะคะ ใครจะมาที่นี่ก็เตรียมเงินมาด้วยนะคะ เตรียมเงินมาเยอะๆเลยค่ะ <laughs> เตรียมมาเยอะๆเลยมันน่ารักมากเลยอะค่ะ ว้าว โอ้ยน่ารักอ่ะ So cute.
หึ
You found something that you like? ไม่มี <laughs> เซฟนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยซื้ออะไรเลยนะคะ ส่วนเราก็คือ ซื้อไม่หยุดเลยนะคะ อ๋อ
คลายหน่อย
ใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวแบบเอาแบบนี้ดีไหม เราเดินไปจนสุด แล้วพอเราเดินออกเราก็ออกไปบรรทัดทองแล้วเดินย้อนกลับมา เพื่อจะมาเอาไอ้ตัว
ได้ เพราะ Banthat Thong ก็จะมีอะไรให้ดูด้วยใช่ไหมความหมาย
มันก็มีแต่ของกินอะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบโซนที่ยูไม่เคยเดินอะ
เสียงเพลงมาจากไหนอยู่
เออ ลำโพงอยู่ตรงนี้แต่คนอยู่ไหน ข้างในมั้ง
เออสยามเลยเอ้ยไม่ใช่สวนสยามไม่ใช่ละ
เออ อุ๊ย ขอดู
ดูละ
มันเป็นเอี้ยมน่ะ
ตามสบายตามสบายจ้ะ
โอเค โอเค Excuse me, sorry. สวัสดีค่ะ เคส12 MagSafe มีไหมคะ ราคาเท่าไหร่คะ มีเป็นสีใสๆเหรอคะ อ๋อ มีตัวอย่างให้ดูไหมคะ เรีย ปะ
ต่อไปต่อเราจะไปให้ถึง
ไปต่อไปต่อ
หนักกระเป๋าเรื่อง
ไม่หนักค่ะ เซฟหนักไหมคะ
อาจจะบอกว่า
หนักกระเป๋าไหม
กระเป๋าไม้ยังไม่หนักอะไรเงี้ย
โอเคโอเค หนักกระเป๋าไหมไม่หนัก
เออ บางกอก
ปลอมปลอม
อ๋อนี่ไงแข่งตรงนั้นหรือเปล่าแข่ง
ใช่ใช่ แต่ว่าเขาแบบอันนี้ดีนะเขารัดดีนะ ไปดูกลองสักหน่อย โอ้น่ารักจัง อ๋อเพราะว่ากองกับตรงนี้กับตรงนั้นมันแบบ
กองไม่ไหวแล้วกอง ไม่น่าเกี่ยวนะ
มันดีเลย์หรือเปล่าอยู่
ไม่น่า
เหรอ
คือว่ามันเขาเร่ง เอง
อ๋อ
ขอได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
บรรยายหน่อย
ปกตินะเราก็วาดรูปตัวเราเองแต่อันนี้เราให้แบบ น้องเขาช่วยวาดให้นะคะ ซูมอินนิดนึงละ กดซูม เฮ้ย อ่า
ดูรูปอื่น
รูปนี้ก็น่ารักนะที่แบบเป็นแบบแต่งงานอะ อุ๊ย
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
อุ๊ยเสร็จเร็วมาก เงยหน้าขึ้นมาเสร็จแล้ว
ก้มไปนานขนาดนั้นเลย
ก้มไปดู วิดีโอแห่งความทรงจำอันงดงามเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้เขาปิดงานเขาต้องมีปกเปิดไว้แล้วนะ มาแล้ว พูดอะไรภาคอะไร
ตอนนี้นะคะก็เป็นรูปที่ไปถ่ายที่เชียงรายที่สวนส้มจินจูนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น น้องถ่ายรูปให้พี่หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นภาพของเราอันนี้เซฟอันนี้ใหม่นะ ที่จินจูสวนส้มจินจู
เดี๋ยวนะขอต่อย
ที่เชียงใหม่
เนี่ยปล่อยไม่ได้แล้วโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วก็พอแล้ว
ตอนนี้นะเราก็กลับมาที่โซนด้านนอกแล้ว
ตัวเล็กไหน
เพราะว่าเราจะมากินแบบ ของหวานก่อนกลับนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือหาบที่เซฟชอบกิน
โอ้มันร้านใหญ่
ใช่ร้านใหญ่
คนไม่เยอะ
เออ
หรือว่ามันเยอะ
ใช่ ไม่เคยเยอะมั้งอยู่ แต่จะเยอะเป็นช่วง
ชาบู
ๆนัมบะชาบู
ไปที่สอง
โอ้
ที่นั่งอย่างนี้เรายังไม่ใช่ได้กิน
เออนั่งรอ เอฟอยากกินของหวานแนวไหนนะ
แบบนมเย็นขนมปัง อะไรเงี้ย
นมเย็นขนมปัง
ไม่รู้นะอะไรอยู่
แนวจุ้มๆใช่ไหมมันก็มีหนึ่งนมนัวเนี่ยอยู่
เออ
แต่ว่า คิวยาวมาก
ไอ้ที่เด็กเมื่อกี้บอกร้านเลยนะ
เออเออว่ะจำไม่ได้
ใคร
ไม่รู้ของเขา ของคนอื่น น้ำเต้าหู้ ตั้งอยู่ คนเยอะ
ที่น่ากลัวคือจีนเยอะมากเลยปะ
ใช่ หนึ่งนมนัวนี่มาจากภาคใต้อยู่ คิวยาวมากเราน่าจะหมดหวัง
ไม่เอาแค่มาดูเฉยๆว่า
โอ้ดูสิ คนอย่างเยอะ
บ้าบอมาก ต้องปังไหมต้องปัง
ไหนจ๊ะ ต้องปังเออนี่ไงข้ามตรงนี้
ต้องปัง
ข้ามตรงนี้เนาะ
ว่าคนจะไม่เยอะนะ
ไม่น่าเยอะหรอก เราจะไปต้องปังกันนะคะทุกคน
ลองดู
เราจะข้ามถนนไปตรงโน้น ตอนนี้เดี๋ยวเรารอข้ามถนนแป๊บนึง
เราไม่รู้หรอกนะมันดังแต่ว่าเรา
เรา
มั่วๆไป
จะกินตอนนี้เลยเราจะกินเดี๋ยวนี้
สั่งมาแล้วจ้ะ
ข้ามฝั่งมาแล้ว กำลังคุยว่าถ้าสมมติแบบว่าอยากพา มาฝรั่งมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็รับแขกได้อยู่ใช่ได้เลย
ร้านมันแบบมาจาก ทั่ว
หลากหลายใช่
วันนี้นะคะเราแถมเป็นยาสีฟันจากทางอิโนแคร์ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ เรานะคะ
อะไรไหม สองที่ค่ะ
เลือกที่นั่งได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วจ้า ค่ะ
ดูซิเป็นยังไง
อุ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าที่รัก อันนี้เลอะ ดูซิว่ามีอะไรที่เราอยากจะกินบ้างในเย็นวันนี้ ปิดจ็อบทริปนี้
มาแล้วครับ อะไรนะ ไม่รู้บิงซู
เออสักอย่างอ่ะ มันมีหลายอย่างนี่น่าสนใจ
โอเค ก่อนที่เราจะกินเดี๋ยวเราปิดคลิปหน่อย เป็นไงบ้างบรรทัดทอง
สนุกดี Valentine's Day แบบ unplanned แต่ก็ ดี
ก็ดีนะก็แปลกใหม่ผมว่ายอมรับเลยเพิ่งเคยมาครั้งแรก แล้วไม่คิดว่าแบบอยู่จุฬามาจบมา10 กว่าปีแล้วมันเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยต้องไปหาดูว่าเฮ้ยแบบ
ทำไมมันถึงเปลี่ยนขนาดนี้
ทำไมถึงเปลี่ยน ซึ่งไว้เดี๋ยวแบบมีโอกาสเล่าให้ฟังแต่เขาก็เป็นแผนของทางจุฬาทางอะไรที่มองว่าแบบเฮ้ยมันเป็น location ดีแล้วดึงร้านดังๆมาใช้เวลาไม่กี่ปีนะหลังโควิดแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้แล้วก็มีกระแสมาแบ็คพิงค์หรือว่ามีร้านดังๆมา
โอ้อะไรใด
มันก็เลยแบบแล้วร้านดังๆก็ตามมา ผมว่าเป็นแนวทางที่ดีในการพัฒนาท้องที่หรือว่า เขาเรียกอะไรย่านอะไรเงี้ยโอเคพี่เกียจพูดเยอะแล้วของกินดีกว่า
กินละ ให้ดูอย่าง
ดูไปแล้วแต่ก็ดูอีกก็ได้โอเคงั้นเจอกันใหม่คราวหน้านะครับบ๊ายบาย